สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยติดแก๊ส เอ็น จี วี จากโรงงานมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คุ้มค่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายๆ ได้รถสภาพไปสวยไปใช้นะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ติดแก๊สอีกต่างหากค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้ขับง่ายมากๆเลยนะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ สี่พัน กว่าบาทเองค่ะ Toyota Corolla altis หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี โรงงานเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมค่ะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะพวงมาลัย power ค่ะ กุญแจรีโมทค่ะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ขอคนซื้อนะคะ ซื้อคนเดียวได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคนเดียวไปใช้งานได้แล้วนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ แต่ถ้าเงินเดือนไม่ถึงเอารายรับรวมก็ได้นะ หรือกู้ร่วมก็ได้ค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ คันนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ ติดแก๊สอีกต่างหากต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ซี เอ็น จี โรงงานค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน และก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ รถสวยค่ะ ขับดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ ผ่อนสบายสบายไม่เหนื่อยค่ะ สี่พัน กว่าบาทเองนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ พันหก นะคะ เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถขับดีค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยค่ะ ผ่อนพอๆกับมอไซค์นะคะ สี่พัน กว่าบาทเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ